หลายๆท่านเขาเตะจะนี่แหละก็จะเตะเหมือนกันเลยครับนี่อันนี้ นี่ก็จะเตะเหมือนกันนะครับผมปักหลามนี่ เขาเป็นคนบอกนะครับว่าแกจะดีใจนะครับว่าเตะคนนี้เตะเข้าคนนี้เตะไม่ คือเตะไม่เข้าไม่นั้นนะเตะไม่เข้าแกบอกอุ้ยเสียดายเสียดายมากเลยอู้ทำไมไม่เตะให้เข้าหน่อยจะได้แบ่งๆกันนะครับผม นี่นะครับผมคืออยู่ด้วยกันในกลุ่มคนหมู่มากนะครับผมเขาก็อยากให้ทุกคนเขาได้นั่นแหละครับผมแกบอกอุ้ยได้หลายแกก็เลยเลี้ยงเอ็มร้อยเลยนะครับแกเลี้ยงเอ็มร้อยผมกับวิวเลยนะแล้วก็เลี้ยงเอ็มร้อยควานช้างทุกเชือกในลานแสดงครับผมแกบอกว่าแกเป็นโกเนี่ยแกมีรางวัลนะครับก็เขาจะหักเอาจาก ช้างที่เตะเข้านะครับผมพอดีว่า4เชือกนะครับ4เชือกก็เลยแบบว่า แกเลยได้เยอะแกก็เลยเลี้ยง เอ็มร้อยเลยนะครับผมแต่ใช่ผมฟังแกมาเนี่ยแกเป็นคนพูดเองนะครับผมไม่ได้พูดนะครับแกเป็นคนพูดแล้วก็ผมเอามาเล่าให้ FC ฟังต่อนะครับเอาเวลามีรางวัลอะไรเงี้ยแกอยากจับนะครับแกบอกเลยว่าแกอยากจับเพราะว่ารางวัลเนี่ยผู้ให้เขาเต็มใจให้อยู่แล้วครับ คนอยากแจกคืออยากแจกนะครับคือช้างเราก็เตะไปก็มันเป็นสีสันเห็นไหมครับผมทุกคนสนุกนะครับผมเมื่อเวลามีช้างเตะเข้าไม่รู้ว่าใครจะจับหรือไม่จับก็ไม่รู้นะครับแต่เมื่อไหร่ที่ช้างเตะเข้าแขกนักท่องเที่ยวเขาจะสนุกสนานเฮฮามีความสุขครับแบบว่า เรามาชมช้างแสดงเนี่ยมันคือเขาเรียกว่าอะไร จัดมันคือแบบว่านั่นเขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่าแบบเรามารับชมช้างให้มีความสุขครับ เห็นช้างเตะเข้าเขาก็ดีใจมีความสุขนะครับหลายๆท่านนะครับผมสนุกนะถ้าช้างเตะเข้าเตะเข้าทุกๆวันก็ไม่เป็นไรเพราะว่านักท่องเที่ยวไม่ซ้ำหน้า นะครับผมคิดว่าไม่มีใครหรอกครับผมที่จะมาดูแบบอะไรนะแบบนักท่องเที่ยวที่เขามาดูที่อยู่ที่ศูนย์เนี่ยคือทุกวันนะว่าเขาคงจะไม่มาดูทุกวันนะครับผมแต่ FC เราเนี่ยดูทุกวันแน่นอนอยู่แล้วจะรู้อยู่แล้วนะครับแต่ถ้าหลายๆท่านที่เขามาสัมผัสในลานแสดงนะครับ คือถ้าเขามาสัมผัสในลานแสดงนะ feel มันจะต่างกันนะครับผมเขาจะดีใจเลยนะครับผม FC แบบว่าเขาจะดีใจนะครับไม่ใช่ FC คือนักท่องเที่ยวนั่นแหละเขาจะดีใจเมื่อเวลาช้างเตะเข้านะมันจะว้าวมากเลยนะครับช้างเตะฟุตบอลลูกกลมๆลูกใหญ่ๆเนี่ย อันนี้นะครับผมยกนิ้วให้เลยนะครับผม ก็นั่นแหละครับจนแบบว่าเอ้ยเปิดโบสถ์ให้ตะจวบจับดีไหมนะครับผม <laughs> เปิดโบสถ์ให้เขาจับนะครับผมก็มันเป็นรางวัลเนาะแกก็อยากแบ่งๆไปนะครับผม ไม่ได้แบบ สนุกสิยืนเชียร์ไปเต้นไปช้างเตะบอลเข้านะครับประมาณนี้ขอบคุณน้ำใจของชายจวบนะครับแบ่งปันเพื่อนร่วมงานด้วยกันใช่ครับผมคือเขาแบบว่าเขาเต็มใจที่จะให้อยู่แล้วเพราะว่าแกรู้ว่าช้างแกไม่ได้จับเก่งอะไรเลยครับผม แกโอ๊ย ลามไปไออะไร จริงค่ะ มันคือสีสันครับผม เราเป็นนักแสดงเราทำยังไงให้ผู้ชมเขามีความสุขครับผม แค่นั้นนะครับ อาชีพนักแสดงนะครับผม ถ้าได้ไปดูพวกผมแสดงอยู่ที่เกาหลีนะ สนุกกว่านี้ครับ FC เขาเรียกว่านักท่องเที่ยวเนี่ย มีการร่วมสนุกกับช้างเนี่ยสนุกมากนะครับผม เพราะว่าเราเป็นนักแสดงทำยังไงที่ผู้ชมเขามาชมเราแล้ว แล้วเขาอยากกลับมาชมอีกครับ เราต้องทำให้ได้แบบนั้นครับ เราต้องทำให้ได้แบบนั้นนะครับผม เพราะว่าอยู่ที่เกาหลีเนี่ยผมสัมผัส2ที่ครับ อยู่ที่เจจูก็สนุกครับ แล้วก็อยู่ที่โซลก็สนุก แต่โซลนี่นักท่องเที่ยวไม่ค่อยมีครับ แต่ถ้าที่เจจูนี่แบบเต็มทุกรอบรอบละวันละ3รอบนะครับ 10 โมงกับ 11 โมง แสดง 10 โมงถึง 11 แล้วก็พักแป๊บหนึ่งแล้วก็แสดง 10 ถึง 12 แล้วก็แสดงอีกทีคือ 14 ครับผม นี่คือชุดทีมงานที่มาจัดแสดงที่ศูนย์เนี่ยก็คือแกเพิ่งกลับมาจากเกาหลีครับ คุณพ่อผมส่งไปเกาหลี แล้วก็ได้มาเปิดการแสดงอยู่ที่ศูนย์พจน์เลยนะครับ เมื่อก่อนนะครับจะมีช้างขาเจ็บครับ เมื่อก่อนผมจะเล่าให้ฟังว่าเมื่อก่อนเนี่ยจะมีช้างขาเจ็บ เขาจะฝึกให้ช้างเดินสามขาเหมือนขาเจ็บกระเพกกระเพกไปแล้วก็ไปนอนอยู่ที่กลางลานแสดงนะครับ เพื่อให้แขกทุกคนเขาตกตะลึงเฮ้ยช้างเป็นไรทำไมเจ็บถึงได้นอน อันนี้คือเขาเอามาจากเกาหลีเลยนะครับผมเนี่ยชุดการแสดงแบบนี้เลยมาจากเกาหลีเลย
เจ๊เพนไง
ไม่ใช่เจ๊เพนอีกแบบหนึ่ง เจ๊เพนแสดงอีกแบบหนึ่งนี่คือแสดงชุดการแสดงมาจากเกาหลีเลยครับผม เจ๊เพนเดินสามขาแบบนั้นนะครับ แต่อยู่ที่เกาหลีนี่ช้างเขาชื่อบุญมีครับสวัสดีพระเยซูคริสต์นะครับสวัสดีทุกคนเลยครับผม ก็เขาจะเดินสามขาเขาจะเป็นฉากที่ชูดบาสครับ เขาจะเป็นฉากชูดบาสเลยครับผมฉากชูดบาสตัวสุดท้ายนะครับ ที่ให้เป็นตัวเอกจริงๆของเขาหน่อยนะครับเขาก็จะให้จับบาสมา แล้วก็เดินกระเพกกระเพกกระเพกนะครับผมแล้วก็